ไว้ใจ Smartfinn ค่ะ
บางทีงบประมาณเราไม่ถึง Smartfinn เขาก็ช่วยหาทางออกให้ฟินฟิน
โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสก็จะใช้บริการอีกค่ะ
ตอนนั้นก็เอาไปลงในธุรกิจแหละ เพราะว่าช่วงนั้นมันต้องใช้เงินเยอะ แล้วเราเข้าแบงก์เอกสารมันเยอะมันไม่ทันก็ไม่ได้วงเงินที่เราต้องการ เวลา search หาขายฝากเนี่ยเพจ Facebook ตามเว็บไซต์เนี่ยครับก็เปรียบเทียบอยู่ประมาณ2-3เจ้านะ แต่ก็เลือก Smartfinn เพราะว่าพี่ก็เข้าไปดูโปรไฟล์ดูข้อมูลบริษัทก็โอเค แล้วก็ขอเสนอราคาเขาให้เขาทำราคาให้ดูหน่อย ไม่นานนะ ประมาณไม่ถึงอาทิตย์ดีดีกว่าที่พี่เคยใช้ข้างนอกนะ แต่นี่เหมือนเขาควบคุมอยู่ที่ 0.75 ก็โอเค ก็ดีครับ แล้วก็ให้คำปรึกษาทุกอย่างว่าต้องทำยังไง บางทีงบประมาณเราไม่ถึงในการต่ออะไรเงี้ย Smartfinn เขาก็ช่วยหาทางออกให้ ก็ไว้ใจได้ครับ Smartfinn ฟินฟิน
เจ้าหน้าที่น่ารักทุกคนค่ะ บริการดีเป็นกันเอง บริการเยี่ยมมากเลยค่ะ ไว้ใจ Smartfinn ค่ะ โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสก็จะใช้บริการอีกค่ะ
Smartfinn ขายฝากเพื่อคุณ Smartfinn ยินดีให้บริการ เราสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้าง สร้างโอกาสทางการเงิน ให้ทุกคน